สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับนัทอีกแล้วนะครับ วันนี้นัทมีรถมาแนะนำนะครับ กับรถเข้าใหม่นะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ MG Extender นะครับ รุ่นท็อปสุด สองจุดศูนย์ Grand X นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยนะครับ คันนี้เราคัดสรรให้เรียบร้อยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงกับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถกระบะมือสองนะครับเกียร์ออโต้กับงบราคาไม่เกิน ห้าแสน นัดแนะนำกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับบอกเลยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงออกห้างมาที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้ราคาพิเศษเราขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เริ่มจากด้านนอกกันนะครับ กระจังหน้านะครับที่ได้มาเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ แบบโครเมียมนะครับโลโก้ MG แบบโครเมียมนะครับกันชนหน้าสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ระบบไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับคันนี้ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับ ก็จะมีตกแต่งด้วยคิ้วล้อนะครับ สีดำตรงรุ่นนะครับของ MG นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ให้ดูบึกบึนนะครับดุดันนะครับ สวยหรูนะครับคันนี้ล้อแม็กก็จะได้เป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ ดิสเบรก สี่ ล้อนะครับ สำหรับ MG นะครับ ด้านข้างก็ตกแต่งด้วยบันไดเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ คันนี้ตัวท็อปนะครับขับสองนะครับ จะมีระบบเชื่อมต่อ iSmart นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งการด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ดูตำแหน่งรถนะครับได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นแบบครอบโครเมียมนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ กระจกมองข้างพับเก็บแบบออโต้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ คันนี้ก็จะตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะครับลายโคนนะครับ Extender นะครับ สวยเลยนะครับ มือเปิดนะครับ จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ทั้ง สี่ ด้านนะครับ ส่วนประตูนะครับ คู่หน้านะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นตัว มีปุ่มกด Smart Keyless Entry นะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ ด้าน ด้านท้ายนะครับ มาพร้อม roll bar นะครับ Extender ตรงรุ่นนะครับ ให้ดูดุดันนะครับคันนี้ บอกเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถกระบะ MG อยู่นะครับ คันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาไวไปไวแน่นอนนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวแต่งนะครับครอบฝาท้ายสีดำนะครับ ตัดด้วยคิ้วสีแดงนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ มือเปิดแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับ เรียบร้อยนะครับ Full Option นะครับ ส่วนกันชนนะครับ ก็จะเป็นสี two-tone นะครับ สีขาวตัดด้วยสีดำนะครับ เซ็นเซอร์หลัง สองตำแหน่งนะครับ มาครบเลยนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ภายในกันต่อนะครับ ถัดมานะครับ ตัวด้านภายในนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีทูโทนนะครับ ด้านข้างเบาะนะครับ ตกแต่งด้วยลายเคปล่านะครับ ให้ดูสปอร์ตสวยหรูนะครับ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ full option เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หก สี่ หก หก นะครับ เซลล์นัดนะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เบาะแถวหลังนะครับ ภายในกว้างขวางเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถกระบะ MG Extender คันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาปรึกษารายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หก สี่ หก หก นะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ